ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหกเนาะ สิบหกมีนาคมหกแปดเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะถึงแม้ว่า สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนี่ยหรือว่าตัวเลขที่วางให้เนี่ยอาจจะหลุดไปเนาะแต่ว่า กลุ่มตัวเลขในตารางนะครับที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางเนี่ยรู้สึกว่าจะมาอยู่ สามคู่นะครับ ก็จะมีนอย พิเศษเนาะมาล่างเนี่ยสามสี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นนอย ปกติ นอยปกตินี่ก็มาล่างเหมือนกันเนาะเก้าห้านะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ก็มาที่นอย วี ไอ พี นะครับ ล่างเหมือนกันนะครับหนึ่งเก้านะครับท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมเนาะก็อาจจะโชคดีเนาะได้ สามคู่นี้ไปด้วยนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยกันแล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบหกมีนาคมหกแปดนะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่สิบหก มีนาคมหกแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่หนึ่งนะครับได้ ได้สามนะครับ แถวที่สองได้หก แถวที่สามก็ได้หกเช่นกันเนาะแถวที่สี่ได้ สามเนาะอ่า ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่หนึ่งเนาะสาม สามแล้วก็ สี่นะครับ อ่าฝั่งนี้จะเป็นสองเนาะ แถวที่สองหก หกแล้วก็เจ็ดนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นห้า อ่า แถวที่สามก็เหมือนกันเนาะ ได้เจ็ดได้ห้าเนาะ แถวที่สี่ก็เหมือนกับแถวที่หนึ่งนะครับ ได้สี่แล้วก็ได้ สองเนาะก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด็ดเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด็ดเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่ สิบหกมีนาคมหกแปดนะครับลุงตั่นให้เด่น เด่นเจ็ดเนาะรองหกนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบเจ็ด รูดเจ็ดนะครับชอบหกรูดหกนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็น ชุดสองตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเนาะ ก็จะเริ่มต้นด้วย กลุ่มตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ ก็จะมี สามห้าเนาะ สามห้าสี่ห้าเนาะ สี่หกนะครับ ห้าสอง ห้าเจ็ดเนาะ แถวต่อมาก็คือ หกสอง หกหก หกเจ็ดเนาะ เจ็ดสอง แล้วก็ เจ็ดเจ็ดนะครับ อ่าก็ได้มาครบทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ผลลัพธ์ในตารางตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่หนึ่งที่สองเนาะเป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องมาซ้ายนะครับลักษณะนี้ ก็คือสามห้านะครับต่อมาก็ เป็นแถวที่ แถวที่สามที่สี่นะครับเป็นคู่ เป็นคู่ซ้ายนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือห้าสองเนาะ แล้วก็แถวที่ สองที่สามนะครับเป็นคู่ <coughs> ซ้ายไปขวาลักษณะนี้เนาะก็คือห้าเจ็ด นะครับ ต่อมา ก็เป็นแถวที่สองที่สามเช่นกันเนาะ เป็นคู่
ตรงกลางเนาะเยื้องมาขวาลักษณะนี้ ก็คือหกเจ็ดนะครับ อีกหนึ่งคู่เป็นแถวที่สองที่สามเหมือนกันเนาะ เป็นคู่ คู่ขวาเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือ เจ็ดเจ็ดเนาะก็ได้มาครบทั้ง ห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับทีนี้มาดู หลักร้อยเนาะสำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้เนาะงวดประจำวันที่ สิบหกมีนาคมหกแปดนะครับลุงตั่นให้สอง กับห้านะครับเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น ทาง แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะผลลัพธ์ในตารางเนี่ย ตัวที่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นแถวที่สองที่สามนะก็คือได้ ได้หกนะครับ หลังจากที่มีการวาง ตัวเลขครบในตารางเนาะ ก็มีหลายคู่อยู่เหมือนกันนะครับที่จะสามารถ จับคู่เบิ้ลนะครับให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้อยู่นะครับซึ่ง หลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ ประมาณสองคู่เนาะก็คือหก หกแล้วก็เจ็ด เจ็ดนะครับ กรณีที่ผลลัพธ์ ออกมาในลักษณะนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ